แต่เดี๋ยวครูเขียนให้ นะ อ่าสำหรับช่วงแรกเราก็บอกว่า เอ่อ จี โอ เอฟ
น่าเป็นบางส่วน
หน้าเราบางโจทย์เหรอ
เพราะอะไรน่าน่ากลัว
<laughs> อ่า
บางส่วน
อ่า จี โอ เอฟ นะฮะ เราก็บอกว่า จี โอ เอฟ ของ x ลบหนึ่งนะครับ มันก็มีเท่ากับ g แล้วก็ f แล้วก็ x ลบหนึ่งถูกไหม อย่างนี้นะฮะ
อืม
ทีนี้ให้เรามองที่อ๋อวงเล็บไม่ครบ ให้เรามองที่ฟังก์ชัน f เนาะเดี๋ยวขอเปลี่ยนปากกาหน่อยมันใหญ่ไปหน่อยนึง ให้เรามองที่ฟังก์ชัน f นะฮะ และเอา x ลบหนึ่งใส่เข้าไปในกล่องจำได้ป่ะจำได้ป่ะ มองที่ฟังก์ชัน f แล้วเอา x ลบหนึ่งใส่เข้าไปในกล่อง พอพูดกล่องปุ๊บนักเรียนน่าเครียด <laughs> ครั้งที่แล้วคุยกันหลายรอบในเรื่องกล่องอ่ะค่อยๆทำนะ
เรียกว่าไม่ชำนาญยังไงก็เข้าใจแต่ก็ทำไม่ได้แล้ว
G อ่า F นะ เดี๋ยวครูจะแทนเป็นกล่องก่อนนะเธอครูจะแทนเป็นกล่องก่อนนะ
อือหือ อ๋ออ๋อก็คือ x ลบหนึ่งจะไปอยู่ใน f x ใช่ไหม
ยายายาถูกถูกเพราะนั้นครูแทนกล่องนะมันจะเป็นสองกล่อง
นะ
ลบสามทันไหมถ้าอย่างนี้ ดีขึ้นไหม เพราะว่าฟังก์ชัน fx เนี่ย ซึ่งครูไม่เรียก fx แล้วนะครูเรียก f กล่องนะเท่ากับสองกล่องลบสามโอเคไหมครับ
พวกตอนนั้นก็จะเป็น จะเป็น x ลบหนึ่งใช่ไหม
ใช่แล้วของในกล่องครูก็ค่อยใส่ x ลบหนึ่ง เยี่ยมยอดอย่างนี้นะฮะ เสร็จแล้วก็คิดเลขครับผม คิดเลข ตรงนี้ควรต้องใส่วงเล็บนะจะได้ไม่งงนะ เพราะนั้นครูจะได้ g แล้วก็ครูกระจายเลยนะ
อืม
เป็น สอง เอ็กซ์ ลบสองลบสามนะครับ อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วครูบอกว่า คิดเลขต่อแล้วนะ มันก็คือ
เมื่อกี้หาปากกาไม่ตก
อ่ะจดยัง มันก็คือ g ของ สอง เอ็กซ์ ลบห้า นะครับ เห็นไหม ต่อไปเราจะมองที่ฟังก์ชัน g แล้วนะ
อืม
พร้อมยัง ฟังก์ชัน g ดูในโจทย์ ก็คือ g กล่องสมมุติครูเขียนว่า g กล่องนะครับ เท่ากับ กล่องยกกำลังสองบวกห้าโอเคนะ
อืมเดี๋ยวนะ อืม
อ่าครูแทนแล้วนะเพราะนั้นมันก็คือ g กล่องนะ มันก็คือกล่อง ยกกำลังสองบวกห้านะครับ แล้วแทนของในกล่องของในกล่องก็คืออะไร สอง x
อ๋อผม
ลบห้าถูกต้องอ่ะยกกำลังสองเป็นแล้วใช่ไหมเด็กมมอะไรแล้วเนี่ยมห้า
จะขึ้นมาอย่านับอย่านับยังไม่เข้ายังไม่เข้าต้องให้เขาเป็นเป็นเสร็จแล้ว
อ่ะยังไม่เข้าเหรอ เด็กมสี่กว่าๆเอายกกำลังสองสมบูรณ์เป็นใช่ไหม ตอนนี้ต้องใส่วงเล็บนะครับจะได้ไม่งงนะ
เป็นก็ได้
ท่องมาหน้ากำลังสอง
หัวสองหน้าหลัง
สี่ x กำลังสองลบสองหน้าหลังสองคูณสองเป็นสี่คูณห้าเป็นยี่สิบถูกไหมฮะ
สี่
หน้าหลังบวกหลังกำลังสองคือยี่สิบห้าบวกห้าได้ไหมครับ
อืม
เร็วไปปะเนี่ย
ไม่หรอก
ไม่หรอกอ่ะ เพราะนั้นเอาแม่
มา
อย่าเพิ่งเอาแม่อย่าเพิ่งเอาแม่อะไรหารเอาบวกเลขกันก่อนเป็น สี่ x กำลังสองนะครับ ลบ
เอออ๋อ
ยี่สิบ x แล้วก็บวกสามสิบโอเค โอเค
อืม จดแล้วก็เขียนดู จดใน คือโปรแกรมที่ครูเคยใช้ใน iPad ที่ใช้อยู่ตอนนี้มันโปรแกรมชื่ออะไรนะ
อืม Expand everything expand everything
เผื่อว่าพอจดในนั้นมันจะได้เลื่อนไปเรื่อยๆง่ายกว่าอันที่ใช้อยู่
อ๋อมันมัน expand everything มันเป็นลักษณะของกระดานอ่ะ จดบนกระดานอ่ะ เพราะนั้นมันมันเลื่อนแล้วมันก็จะเลื่อนแบบเลื่อนหายไปเลยอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิด นักเรียนจดในโปรแกรมจดโน้ตมันเลื่อนแล้วก็จะเป็นหน้าถัดไปใช่ป่ะหน้าเดิมก็ยังอยู่อ่ะ เออคนละแบบ แล้วแต่ถนัด
อืม
เพราะนั้นถ้าเกิดครูสอนใช้ expand everything ก็จะเหมาะเพราะว่าครูเหมือนเขียนกระดานอย่างเงี้ย โอเคเอาแม่สองหารตลอด เราก็จะได้ สอง x กำลังสองลบ สิบ x แล้วก็ บวกสิบห้า แอบดูช้อยก่อนมีไหมเนี่ย อืมโอเค น่าจะได้ ตามนั้นอ่ะตอบแล้วคำตอบที่หนึ่งฮะเป็นสมการที่หนึ่ง ต่อไปหน้าที่นักเรียนครับ